สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเอกนะครับจากช่องบ้านจูแจมนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงเกี่ยวกับเลี้ยงสุนัขยังไงนะครับ ไม่ให้ขู่หรือกัดเจ้าของนะครับ คือเคยไหมนะครับ บางคนซื้อสุนัขไปใหม่ๆนะครับ อายุสักสองเดือนเนี่ยนะครับ พอไปเลี้ยงไปสักพักแล้วลูกสุนัขมันขู่นะครับ บาง เคสก็คือเจอจนเจอแบบกัดกัดมือเจ้าของอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่นะครับ หลักๆพฤติกรรมการขู่เจ้าของหรือการกัดเจ้าของเนี่ยนะครับ มันจะมีสาเหตุหลักๆอยู่สองอย่างด้วยกันแน่นอนนะครับข้อที่หนึ่งเลยหัวใจหลักๆก็คือพันธุกรรมนะครับ ถ้าพันธุกรรมดีจิตประสาทนิ่งนะครับ พฤติกรรมอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อ ลูกสุนัขเนี่ยถ้าเรารู้จักพ่อแม่เขาเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าพ่อแม่ดุนะครับ เราต้องทำใจเลยไว้ลูกลูกลูกออกมานี่ยังไงก็จะดุนะครับ แต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่ดุจิตประสาทดีนะครับ ลูกออกมาก็จะ ไม่ค่อยดุนะครับ จิตประสาทก็จะคล้ายๆพ่อกับพ่อกับแม่นะครับ นี่ก็คือข้อที่หนึ่งเลยนะครับ หัวใจหลักๆที่ทำให้สุนัขขู่เจ้าของก็คือพันธุกรรม ส่วนข้อที่สองนะครับก็คือวิธีการเลี้ยงนะครับ วิธีการเลี้ยงนี่ก็มีส่วนมากๆนะครับ นอกจากพันธุกรรมแล้วก็วิธีการเลี้ยงนี่ก็เป็นหัวใจหลักๆเหมือนกันที่ทำให้สุนัขขู่หรือกัดเจ้าของนะครับ ก่อนที่จะเราจะไปรู้จักวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าใจพฤติกรรมโดยธรรมชาติของสุนัขก่อนละกันนะครับ ว่าสุนัขเขาคิดยังไงนะครับ เขาคิดเหมือนคนไหมนะครับ อ่า ตอนเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสุนัขก่อนนะครับ ในธรรมชาติจริงๆสุนัขเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านเนาะเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ หลักฝูงหนึ่งก็อาจจะหลายตัว สี่ห้า ตัว หรือบางตัวก็อาจจะเป็นสิบนะครับ ก็จะมีจ่าฝูงเป็นผู้นำนะครับ จะมีสุนัขตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นจ่าฝูงก็คือตัวที่ เก่งที่สุดนะครับ เก่งที่สุดในการต่อสู้กัดเก่งที่สุดนะครับ นั่นจะเป็นนั่นจะได้รับสิทธิ์เป็นผู้นำฝูงนะครับ แล้วปกติอาหารเนี่ยที่เขาจะได้กินในแต่ละมื้อเนี่ยจะไม่ได้มาจากมีคนให้ใช่ไหมครับ การในธรรมชาติเนี่ยก็คือจะต้องล่านะครับ เมื่อออกล่าเนี่ย นะครับ ล่าเสร็จได้สัตว์มาตัวหนึ่งนะครับ คนที่จะมีสิทธิ์กินและอิ่มก่อนก็คือจ่าฝูงนั่นเองนะครับ คนที่จะได้กินในลำดับถัดไปก็คือจะไล่ไล่ลงมานะครับ ก็คือไล่ไล่ลงมานะครับ อ่าแล้วเมื่อผ่านไปนะครับ เมื่อจ่าฝูงอ่อนแอไม่ว่าจะต่อบาดเจ็บจากการต่อสู้บาดเจ็บจากการล่าหรือมีอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ตัวผู้ตัวอื่นในฝูงนะครับเขาก็จะท้าท้าต่อสู้ทันที อาจจะมีการกัดนะครับ แล้วถ้าจ่าฝูงตัวเดิมแพ้นะครับ ตัวที่แข็งแรงกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำฝูงแทนนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมปกติธรรมชาติของสุนัขเลยนะนะครับ แล้วทีนี้นะครับทำไมถึงต้องเล่าไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันมีส่วนนะครับ สุนัขยังไงก็ยังยังเป็นสัตว์นะครับ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมพวกนี้นะครับ มาถึงวิธีการแก้นะครับ สุนัขที่ขู่เจ้าของหรือกัดเจ้าของนะครับ ลูกสุนัขเนี่ยเราจะเลี้ยงยังไงไม่ให้กัดใช่ไหมนะครับ หัวใจหลักๆนะครับ ที่ผมจะเล่าไปเมื่อกี้ก็คือหัวใจหลักๆ เราจะต้องทำให้ลูกสุนัขนะครับ รู้ว่าใครคือจ่าฝูงนะครับ และใครเป็นผู้คุมกฎในบ้านนะครับ ว่าตอนนี้ ลูกสุนัขเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ในป่า หรือสุนัขเขาจะไม่อยู่ในป่าเหมือนแต่ในอดีตละแต่ตอนนี้เขาคือมาอยู่ในบ้านนะครับ เราต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้นะครับ ก็จะมีวิธีหลักๆอยู่สองข้อนะครับ ที่จะทำให้ สุนัขนะครับ ลูกสุนัขเนี่ยจะสอนง่ายกว่า ถ้า <laughs> เป็นสุนัขโตนี่จะยากนะแต่ลูกสุนัขนี่จะสอนง่ายนะครับ จะมีสองอย่างก็คือที่จะทำให้เขารู้ลำดับชั้นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องอาหารนะครับ สุนัขเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยเคยเห็นไหมนะครับ เจ้าของเนี่ยมีลูกชิ้นมานะครับ กินยังไม่ได้กินเลยเจ้าของยังไม่กินเลยโยนให้สุนัขกินแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้สุนัขเนี่ยเข้าใจก็ ไปเข้าใจเองนะครับ ว่าเขาอยู่ลำดับที่สูงกว่าเรานะครับ มันจะทำให้ เกิดพฤติกรรมพวกขู่นะครับ หรือ กัดเจ้าของได้นะครับ เราต้องให้สุนัขเนี่ยกินทีหลังเสมอนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือสุนัขต้องกินทีหลังเจ้าของเสมอนะครับ เวลาเรากินอาหารเนี่ยห้ามโยนเนี่ยห้ามอะไรให้สุนัขกินเลยนะครับ คือเรากินเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ค่อยเอาอาหารนะครับ เป็นอาหารปรุงเองหรือหัวอาหารเนี่ยไปให้สุนัขนะครับ ห้ามให้เขากินก่อนเรานะครับ แล้วก็เวลาให้อาหารเนี่ยนะครับ ควรให้เป็นเวลานะครับ แล้วจังหวะที่เราให้อาหารนี้ให้กินสักพักนะครับ ลองทดสอบดูลองดึงอาหาร ลองดึงอาหารออกจาก เขาดูนะครับ บางตัวเนี่ยมันจะขู่นะครับ ถ้าขู่เนี่ยให้ตีเลยนะ อย่าให้พฤติกรรมนี้ข้ามไปนะครับ ก็คืออย่าให้ ขู่ ถ้าขู่ก็คือตี เดี๋ยว ถ้าขู่ตีแล้วก็ไม่ให้กินเลยนะครับ แล้วก็มื้อต่อไปก็ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวพฤติกรรมถ้าเราทำบ่อยๆเขาก็จะเลิกนะครับ เขาจะเข้าใจว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนคุมกฎในบ้านนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คืออาณาเขตนะครับ โดยปกติจ่าฝูงเขาจะมีอาณาเขตคือเหมือนของเขานะครับ ถ้าสุนัขจ่าฝูงเนี่ยเขากินอิ่มนะครับ จะไม่มีสุนัขตัวเด็กๆ ถ้าจะเข้าไปเล่นไปหยอกเนี่ยจะถูกกัดนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องทำให้ความเข้าใจว่า ต้องมีอาณาเขตนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยบริเวณบ้านเนี่ยสุนัขของผมเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปข้างในเลยนะครับ ก็คือเปิดประตูยังไงก็จะไม่มีเข้านะครับ ไม่ได้ปิดประตูเปิดประตูก็คือเขาจะไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในเลย เขาจะรู้ว่าอาณาเขตเนี่ยจะเข้าได้เฉพาะจ่าฝูงอย่างเดียวนะครับ และก็ บางตัวนะครับ สุนัขคนที่เลี้ยงบางตัวจะพยายามกระโดดมานั่งด้วยมาเล่นด้วยเนี่ยครับ เราก็จะต้องพยายามตีนะครับ พยายามให้เขาเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยมันเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยให้เขา เข้าใจเนี่ยนะครับ สุนัขจะเข้าใจโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้เขารู้รู้โดยธรรมชาติว่าเขาอยู่ในลำดับที่ต่ำกว่าเรานะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคการเลี้ยงสุนัขนะครับสองข้อหลักๆที่ที่ผมใช้นะครับ ไม่ให้สุนัขขู่หรือกัดเจ้าของนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ